ตุโพดละเพิ่นเนาะอันนี้ก็ดีกระต้านึงกาเต็มตึ้งนึง ตั้งเต็มกระต้าทางปิงโอ้ทางผู้ส้มเออกระกระโดดได้ในหนองนี่บ่เนี่ยฮะ
น้องกูดกิเล็กเถิงผู้
น้องก็กินเล็กเพิ่งผู้
อืม
ปลาปลาขาวก็ยังหลายอยู่เนาะ ทั้งปลาขาวทั้งกุ้งทั้งพิเลอกันเนาะ อืมเป็นตะเก่งเนาะ
ยังไม่ได้เอาอันที่ลุงลงมาทำ
มันเยี่ยมมาเยี่ยขึ้นเลย กำลังกินข้าวเช้านะครับข้าวเช้าไหมไง ข้าวเช้าหรือข้าวเทงข้าวเทงบ่ โอ้ข้าวเทงเนาะ กินข้าวเที่ยงนะครับผม ปลาโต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  ปลา โตมันยังนั่งมันยังนั่งนี่นี่มันยังนี่ ปลา โต ปลา โตตัวใหญ่ขนาดเลยปลา โอ้ยใหญ่ขนาด ไปได้ลูกพี่ หอยไม่อยู่บ่ลูกพี่ หอยไม่อยู่บ่
ผ้าตาหอย
ท่าตะหอยบ่อืมท่าตะหอยเนาะ
ผ้าตาหอยตัวนี้
ท่าตะหอยตัวนี้เนาะ โอ้แต่ยังงมหอยอยู่เด้อ
หอยที่ประเทศเก้าให้คัก
เออ มีหอยอยู่บ่เฮ้ย อืม เป็นไงวิโบได้ก็คอแล้ว บ่เฮ้ย เห็นเอ้าตอนเช้าเดี๋ยวห้ามขึ้นแล้วเดี๋ยว เขาห้ามนั่นขึ้นแล้วห้ามอันคอนเอาขึ้นแล้ว อ้ามามีท่านสำ มามีท่านซ้ำ โอ้ยมามีท่านซ้ำ อืม มามีท่านซ้ำ งมหอยบ่นี่ โอ้หอยมีลายอย่าไปลง มีค่อยมีขึ้นปีการงี้เนาะ ปีการมีลายเนาะ โอ้กำลังงมหอยนะครับผม กำลังงมหอยนะครับ กำลังงมหอย อืมคือปิงแล้วนี่ผัน
ปิ้งแหละตัวบักใหญ่บักใหญ่บักใหญ่
ปลา ตัวปลาเป็นตะแซ่บเลยเนาะ ปลาปลาขาวตัวตัวบางอย่างบางอย่างพี่น้องทั้งปลาขาวทั้งปลาเสริม บางเนี่ยพู โอ้ไปตะแซ่บไปตะแซ่บโอ้ยตะแซ่บขนาดเออได้บ่โอ้ยพาวเซอร์เถอะเนาะนั่นก็ดี พาวเซอร์เถอะเนาะ พาวเซอร์เถอะ ไปนั้นนั่นดำ คอนขึ้นแล้วเนาะ เออคอนเป็นได้ปีนี้ มาบันไดบ่คือปีแล้วนี้บ่ ปีแล้วนี่โอ้นั่งนั่งเก็บเป็นชั่วโมงกว่าละเมด โอ้ย น้องๆก็กำลังงมหอยกันอยู่นะครับ กำลังงมหอยกันอยู่นะครับ โอ้ ไปได้เฮ้ย ฮันแล้ว เออกะละจับไปลงกระตกฟางเอา เอาตัวคว้างเอา เอาตัวคว้างเอา โอ้ได้ปลาขาวอยู่ปลาคอบ่ ปลาคอบ่อ้าปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ปลา พี่น้องปลาคอเราเราชิมเราไม่ได้ปะได้ เราชิมเอาเราเราชิมเอา เรามีปลาจ้ำพี่น้องตรงนี้พูปลาพี่น้อง ปลา ตัวเป็นกิโลกว้างพี่น้องพูปลาคอปลาคอเราเว้า ปลาคอปลาคอมาปลาคอเราเว้าโอ้ตัวเยอะจ้ะพี่น้อง โอ้ยเยอะสิเนาะนี่เนาะ โอ้เยอะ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 หมานหมานหมานเถอะเนาะผู้หมานก็ดีหมานแต่แต่ ตะลุนอีลุงใครโอ้ โอ้หมานหมานหมาน เอาเอาเอาตามอันนี้กับปลาคอน้ำอันนี้ก็ดี เอาปลาคอน้ำอันนี้ก็ดี อืมติดห้างบ่เฮ้ย บ่ มีห้างมีห้างทำอยู่ติ อืม เอาเอาปักลักไว้เอา ปักลักไว้ อืม ฮัน อืม อืม กำลังมุดอีกนะครับผมกำลังงมลงไปอีกแล้วไม่รู้จะได้ปลาอะไรนะ มุดลงไปแล้วนะครับ มุดลงไปแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วเนาะอืมแห่นะครับผมน้ำลึกมากนะครับท่านผู้ชม น้ำลึกมากเลยนะครับผมโอ้ยหอมปลาจังเลยหอมปลาย่าง หอมปิ้งปลา หอมปิ้งหอมปิ้งปลา หอมปิ้งปลา อืม เอา เอาคว้างคว้างคว้าง คว้างคว้างตูม เอา ได้แล้วนี่ได้แล้วนี่เอา อืม อืม มีติดแหขึ้นมาอยู่ไหม โอ้มี มีได้ติดขึ้นมาเนาะ อืม พี่นิ่มปลาข้อกระต้มใส่ไหมเนาะคุณพี่นิ่มเนาะ เนาะคุณพี่นิ่ม การการจับปลานะครับผม บางคนก็กำลังมุดจับปลานะครับ กำลังมุดจับปลานะครับผม ปลายมองขนาดเอาแห่นี่ก็ดี โอ้ อืม อืมหมดต้มบ่ ได้ปลายัง ปลาดุกบ่ ไปยังไปยัง
ปลาดุก
เก็บแล้ว
เก็บเนี่ย
มีท่านซ้ำ <laughs> มีท่านซ้ำ ได้ปลาดุก อ๋อนี่ไง ของน้องตุ้มนะครับ มีปลาดุกปลานิลนะครับท่านผู้ชม มีปลาดุกปลานิล นะน้องตุ้มหากินหมาน หากินหมาน คนจะพ้นม้อนมานั่นก็ดี คุณมาเป็นเรื่องแน่ แม่นบ่เฮ้ยกระเดียวปลาคอตูมเซอร์คือมันนั้นนะ กระเดียวปลาคอตูมเซอร์คือมันนั้นอืมอันนี้ก็กำลังเหวี่ยงแหนะครับผม อ้าวตัวก็กำลังเหวี่ยงนะครับผมเอาตูม ตูม โอเหวี่ยงแหแล้วน้องน้องน้องโอเหวี่ยงแหแล้ว อืมเหวี่ยงเสร็จแล้วก็นั่งรอนะครับผม นั่งรอนะครับ เหวี่ยงเสร็จนะครับก็นั่งรอนะครับ ตอนนี้ก็อุ่นขึ้นแล้วนะครับผมมีแดดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ น้องโอก็กำลังลากแหอยู่นะครับ น้องโอกำลังลากแหอยู่นะครับ กำลังลากแหอยู่ น้ำก็ยังไม่ขุ่นนะครับท่านผู้ชม ที่ไม่ขุ่นก็เพราะว่ามันน้ำมันลึกครับผม น้ำมันลึกนะครับ น้องโอได้แล้วไม่รู้เป็นปลาอะไรครับปลาช่อนหรือปลามันดิ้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 นอยู่นะ น้องโอกำลังเก็บปลานะครับ น้องโอกำลังเก็บปลาครับผม ไม่รู้เป็นปลาอะไร ไม่รู้เป็นปลาอะไรน่าจะเป็นปลาช่อนนะครับท่านผู้ชมครับผม เป็นปลาช่อน แม่นปะ ปลายังอีลง ปลายังอีลง ปลายังปลายังปลายังโอ้ ได้เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ ขึ้นมาแล้วปลาช่อนปลาช่อนตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้ยหักคอมาแล้ว โอ้ยมาแล้วเนาะมาแล้วเนาะ
เอากระล่อมขึ้นมาถึงก็ได้มือนี้เสือเดี๋ยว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 เอากระล่อมขึ้นมาเถอะก่อน
มาแล้วเนาะเอามากระเท่งพี่ เอาขึ้นมา เอากระลำขึ้นมา โอ้จำไปดีเด้อโอ้น้ำก็มีย่านนะอีลุงเอ้ย โอ้ย ปลาคอ ได้แล้ว <laughs> เออ
เพิ่นเอ็นไม่แล้ว
แม่นบ่ โอ้หามตัวเลนตัวเลนขึ้นละ ปลาคอ
เอาไปไว้เกิน ข้างป่ายังดิ้งเอพิก้าดึงมันจับเสือ
โอ นู่นนะครับผมอ้าวเวียงแหนะครับผม เวียงแหแล้วเวียงแหแล้ว อืม นู่นตัวนู้นก็เหวี่ยงแหแล้วนะครับผม ปีนี้หอยไม่เยอะนะครับ ปีนี้หอยไม่เยอะเหมือนปีก่อนนะครับผม ปีก่อนนู้นหอยเยอะมากเลยนะครับ หอยเยอะมาก บ่าวเฮยกำลังจะเอาแล้วบ่าวเฮยกำลังจะเอาแล้ว บ่าวเฮยจะเอาแล้ว บ่าวเฮยเอาแล้วตัว ปลานิ่นใหญ่เนาะ โอ้ปลานิ่นใหญ่นะครับผม โอ้ตัวใหญ่มากเลย รถบ่ฮะ รถบ่ มันรถบ่นะ แห่ก็เดี๋ยว โอ้ แห่ก็เดี๋ยวเนาะ เอาเอา ทันไหมเอ่ยตุ้ม โอ้ย อืม มาแล้วนะครับผมโอ้คือหมานเห็นเนาะนี่ โอ้ ได้มาอีกตัวแล้วได้มาอีกตัวแล้ว โอ้ยหมาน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  ปลานิลหลุดมือนะครับผม ปลานิลหลุดมือนะครับอืม อืมปลานิลหลุดมือนะครับผมตัวใหญ่มากเลยนะครับ อืม ได้สู้อยู่บ่เฮ้ย แม่นบับได้สู้อยู่บ่ มีท่านซ้ำ โอ้ไม่ทันนะครับ
มันขึ้นมาทางขวามันบ่อนหน้ากับท่านนี่
ไม่ทันนะครับ
ต้องเอาเสื้อข้างหู
อืม
เสื้อคอง
อืม อืม <laughs> นี่ก็บรรยากาศการจับปลานะครับ การจับปลานะครับผม ก็ได้กันหมานกันหลายคนอยู่หลายท่านอยู่นะครับผม
ไฟยังมีนะ
ไผ่เก้เฮ <laughs> มุกอย่างเฮ้ยมุกอย่างเฮ้ย มีมุกอย่างเฮ้ย นู่นนะครับผม บรรยากาศการจับปลานะครับผม บรรยากาศการจับปลานะครับ เอาตูมโอ้ โอ้ การจับปลานะครับผม ลมก็ค่อนข้างแรงนะครับวันนี้ ลมก็ค่อนข้างแรงนะครับผม คุณน้องวัวก็มาด้วยนะครับผม คุณน้องวัวก็มาด้วยนะครับ ลมค่อนข้างแรงนะครับผม ปลาคอน้อยเนาะนึกว่าปลาดุกโอ้ น้อยสมน้อยนั่นละ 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 มันนี่จักตัวมองนี่ ตัวเดียวเนาะ โอ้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  คว้างปลาขึ้นมาแล้วครับเอาปลิว <laughs> หล่นลงน้ำ <laughs> ปลาหล่นลงน้ำ ปลาหล่นลงน้ำ ได้อยู่บ่เฮ้ย ยังรอดอยู่เนาะ โอ้ โอ้ได้ตัวเยอะขนาดเลยเนาะ แผนกแผนกกองเชียร์ แผนกกองเชียร์วัวก็จะมากินน้ำนะครับผม น้องวัวก็จะมากินน้ำนะครับ น้องวัวจะมากินน้ำนะครับ น้องวัวจะมากินน้ำ น้องวัวจะมากินน้ำแล้ว จับปลาวัวก็มากินน้ำนะครับผม คนก็มาจับปลาวัวก็มากินน้ำนะครับ ดูครับน้องวัว น้องวัวสวยๆนั่นเลย น้องวัวมันจะคนตัวสวยๆนั่นเลยนะครับเนี่ย อืมอ้าว อ้าว เธอจะบ่ฮะ บ่เธอบ่เลยบ่ละมีฮอด บ่ ส่วนนั้นขั้นมีไว้บ่ ส่วนนั้นขั้นมีไว้บ่
บ่ได้ไปนะเขานะ
บ่ อืม โอ้ย เฮจักซอนี่ล่ะมันคือเยอะแท้ เฮจักซออันนี้ ป้าเฮเก้าซอ เยอะจนอีลงตุงนั่ง เฮเก้าซอตูม เอาแล้ว จดจดจ้องจ้องแล้วก็คว้าง แล้วก็คว้างเด้อจิกแหจิกแห อืม ปลาบ่ โอ้โอ้ นู่นได้ปลาครับ น้องด้อม น้องด้อมกับใครอ่ะ ปูแหวงเหรอ น้องด้อมกับปูแหวงโอ้ วิน โอ้ดับปลาคออยู่เนาะ อืม สองสามโตเนาะ อืม ได้สองสามโต ไปได้นะ ไม่ได้บะ บะ
นี่ของวินนี่
อืมปลาตัวตัวเยอะเต้
น้อยเดียวฮะ
โอ้ ในลายอยู่ของบาวินก็ดีตัวบักเยอะ
น้องวินเจ้าเก่าเจ้าเดิม
โอ้มีปลาเสริมเสย
ตัวนึงอีกเลย
โอ้มีปลาเสริมเสยเนาะ
พอเราเอาดีกว่าเลย
อืม โอ้ ได้ปลาเสริมอยู่ มีปลาดุกติ๊กอยู่บ่ละ มีปลาดุกติ๊กมาบอกมีมีเนาะ อันนี้ปลาคุณพี่จอมนะครับ เยอะมากเลยนะครับคุณพี่จอมหมานหมาน หมานหมาน
สองตัว
หมานหมานก็แตกอยู่นะ น้องวิน น้องวินกำลังงมนะครับ น้องวินกำลังงม <laughs> มันมัวก็อาจจะฟุกก็ได้คือ อาจจะฟุกได้คือเดียวเลยมันมัวก็ดี อืม มันขึ้นแคมเด้เอาคว้างแล้วพระจอม อืม อ้าวน้องวินคว้างแล้ว ปลาต้มใส่ไหมเพื่อนว่าโอ้มีแต่ปลาซิวกับกุ้ง โอ้ปลาซิวกับกุ้งกันหลายหลายพี่น้องเอ้ย ปลาซิวกับกุ้งกันหลายแท้ อันนี้ตึกป่าอยู่น้องน้องน้องนางกอม น้องนางกองหรือน้องอีกองนะครับเด้อบ้านบึงทวายเด้อครับเด้อ นะครับเด้อ บรรยากาศการตึกป่านะครับเด้อ บรรยากาศการตึกป่า เป็นไรเม่วะ
ไปไล่สดขายมะเขือคอย
บะโอ้ขายมะเขือบะมะเขือไปเหรอ มะเขือลายอ้าไปแต่หันได้ปลาแล้วพวกปลาเสริมพะนะ ไปได้ปลาเสริมแล้วโอ้
พัทยาเลยเห็ด
เหมือนบ่ มะเขือลายเนาะ โอ้คักแล้วเฮ้ย คักแล้วเฮ้ยมีอืม คักแล้ว นี่เมฆก็ได้ปลาชิวนะพี่น้องเด้อ เมฆก็ได้ปลาซิว โอ้ได้ปลาซิวครับท่านพี่น้อง โอ้หลายเด้อปลาซิวทั้งกุ้งทั้งปลาซิวพวกอายุอาญาอยู่พวกอันนี้กำลังกำลังผู้มองนั้นก็ดีดีมองนั้นก็ถือดีก็แท้ โอ้ปลากำลังง่อมจะพาเมื่อเด้อเพิ่มเมื่อเสือไม่ได้ปลาเด้อบอกไว้ก่อน <laughs> ยาน้ำขั้นเนาะ มีเป็นยังเฮากับเมื่อเอาอันหาน อันนั้นอันนี้ถูเอา ได้ปลาโอ้ได้ปลาซิวได้กุ้งแล้วก็กุ้งกำลังงอม ปลาซิวกำลังงอม ปลากุ้งกุ้งกับปลาซิวกำลังงอม